คนเห็นผี Ep ห้า ในวันนี้ ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ได้พบเจอกับตัวเองอีกเรื่องนะครับ ทุกท่านเคยได้ยินคำว่าตัวตายตัวแทนกันมาแล้วใช่ไหมครับ นั่นก็คือหากมีการตายเกิดขึ้นในสถานที่ใดที่หนึ่งนั้น ก็จะทำให้สถานที่นั้นๆเป็นที่อยู่ของผู้ที่ตายไปแล้ว จะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้ดวงวิญญาณต้องวนเวียนอยู่ที่เดิม แล้วไม่สามารถไปไหนได้ หากดวงวิญญาณต้องการจะไปจากที่ตรงนี้ ก็ต้องหาคนมาแทนที่ตนเอง เพื่อเป็นตัวตายตัวแทน ในหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่นั้น จะมีแม่น้ำสายหลักไหลผ่านท้ายหมู่บ้าน แต่ก็มีตำนาน ยายแดง หญิงสาวผู้หนึ่งที่ได้มากระโดดน้ำตาย อยู่ที่แม่น้ำท้ายหมู่บ้านนี้ หลังจากนั้นผมก็ได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่ คนเฒ่าคนแก่ กล่าวขานถึงความเฮี้ยนของผียายแดงอยู่เป็นประจำ ซึ่งเวลากลางคืน ผมก็จะถูกผู้หลักผู้ใหญ่เตือนเสมอว่า อย่าพากันไปเล่นแถวลำน้ำ เพราะชาวบ้านหลายคนเจอผียายแดงอยู่บ่อยครั้ง ยิ่งเป็นช่วงฤดูน้ำหลาก จนเต็มแม่น้ำนั้น ฤดูนี้ผู้ใหญ่จะไม่ให้มาใกล้แม่น้ำเลย เพราะเขาว่ากันว่าผียายแดงจะมาเอาไปอยู่ด้วย ทำให้เด็กและคนในหมู่บ้าน ต่างหวาดกลัวผียายแดงเป็นอย่างมาก เคยปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นอยู่หลายครั้ง ส่วนสาเหตุการฆ่าตัวตายในครั้งนี้ ไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดนักว่าเกิดจากอะไรที่ทำให้ยายแดงตัดสินใจทำเช่นนี้ แต่จากการบอกเล่าของผู้ใหญ่ที่ผมได้ฟังมา ยายแดงพยายามกระโดดน้ำฆ่าตัวตายอยู่หลายรอบ ไม่สำเร็จ เพราะในคอแขวนพระอยู่นั่นเอง แต่ครั้งสุดท้ายนั้น ยายแดงได้ถอดสร้อยพระออก แล้วกระโดดลงน้ำอีกครั้ง ทำให้ยายแดงจมน้ำเสียชีวิตอย่างที่ตนตั้งใจไว้ ซึ่งผมก็ได้รับฟังเรื่องราวต่อกันมาจากคนเฒ่าคนแก่ ตอนนั้นก็ยังอยู่ในช่วงเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง อยู่มาวันหนึ่งในฤดูฝนที่มีน้ำหลากเต็มแม่น้ำ พี่สาวข้างบ้านของผมอยู่ดีๆก็กรีดร้องขึ้นมา แล้วพูดคำว่า กูจะเอามันไป กูจะเอามันไป แล้วก็วิ่งไปที่แม่น้ำท้ายหมู่บ้าน พวกผู้ชายหนุ่มๆและลุงของผม ก็ได้วิ่งตามไป คืนนั้นมีฝนตกลงมาพลำๆไม่หนักเท่าใดนัก แต่ก็ทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศอึมครึมเป็นอย่างมากพี่สาวข้างบ้านพยายามวิ่งลงไปในน้ำพวกผู้ชายและลุงลุงในหมู่บ้าน ได้พากันไปดึงตัวกลับขึ้นมา ฝ่ายผู้หญิงก็ได้กรีดร้องพลางร้องไห้ออกมาด้วยพูดแต่เพียงว่ากูจะเอามันไปอยู่ด้วยเมื่อพากันดึงตัวขึ้นมาจากน้ำทีไร พี่สาวคนนี้ก็จะสะบัดจนหลุดแล้วพยายามวิ่งลงไปในแม่น้ำให้ได้จนต้องใช้กำลังผู้ชายหลายคน แล้วพาตัวกลับมาที่บ้าน ตอนนั้นผมได้ออกไปยืนดูเพราะตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยได้ยินแต่ยายพูดว่ามันถูกผีเข้า มันถูกผีเข้า แล้วก็พากันไปที่บ้านของพี่สาวคนนี้พอผมไปถึงนั้นพี่สาวข้างบ้านก็โดนเอาผ้าขาวม้ามัดมือมัดเท้าเอาไว้เพื่อไม่ให้วิ่งไปในน้ำอีก หน้าที่ผมได้เห็นตอนนั้น ดวงตาของเขาแข็งทื่อมองทุกคนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยดวงตาที่ขวางใส่ไปหมดแล้วใบหน้าก็คล้ำเป็นอย่างมากเนื้อตัวก็เปลอะเปื้อนโคลนจากดินทางผู้ใหญ่ ก็ได้เชิญหมอธรรม ที่มีคาถาอาคมประจำหมู่บ้านมา พอหมอธรรมมาถึง ผมเห็นหมอท่านก็หยิบมีดอาคมขึ้นมาพร้อมกับม้วนด้ายสีขาว ซึ่งคงเป็นสายสิญจน์นั่นเอง หมอธรรมได้เอาสายสิญจน์ผูกกับมีดอาคม แล้วเอาไปวนรอบหน้าผากของพี่สาวข้างบ้าน ทำให้เขากรีดร้องออกมา เหมือนคนโมโหอย่างสุดขีด แล้วก็พูดว่า ปล่อยกูพวกมึงปล่อยกู ไม่งั้นกูจะเอาพวกมึงตายกันเสียให้หมด หมอธรรมจึงได้หยิบขันน้ำขึ้นมา จุดเทียนแล้วท่องคาถาบางอย่าง หยดน้ำตาเทียนลงไปในน้ำพอท่องคาถาเสร็จแล้วจึงได้หักกิ่งไม้กิ่งหนึ่งมา แล้วเอาจุ่มลงไปในขัน แล้วเอาน้ำนั้นไปสะบัดใส่ตัวพี่สาวข้างบ้านทำให้แกร้องออกมาเหมือนคนเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมากหมอธรรมเดินไปเอามือจับตรงศีรษะของหญิงสาวแล้วก็ถามว่า มึงเป็นใครต้องการอะไร พี่สาวได้หัวเราะขึ้นมาด้วยเสียงอันดัง แต่แหบ ไม่เหมือนกับเสียงพี่สาวปกติเลยแล้วก็มองหมอธรรมด้วยสายตาที่เย็นเฉียบ แล้วก็พูดว่า กูจะเอามันไปอยู่กับกู หมอธรรมจึงเอาน้ำในขันมาสะบัดใส่ แล้วพูดว่ามึงจะออกหรือไม่ออก ออกไปซะพี่สาวข้างบ้านได้แต่ร้องไห้แล้วบอกว่า อย่าทำกูอย่าทำกูแล้วหมอธรรมก็ได้บริกรรมคาถาอีกรอบแล้วไปเป่าใส่ตรงศีรษะของพี่สาวข้างบ้านทำให้พี่สาวดิ้นทุรนทุรายแล้วร้องออกมาเหมือนคนเจ็บปวดเป็นอย่างมาก แล้วหมอธรรมท่านก็เอามีดหมอมาวางทาบใส่บนศีรษะของพี่สาวจนพี่สาวร้องขึ้นมาอีกครั้ง สักพักเสียงก็เงียบไป ร่างของพี่สาวดูอิดโรยเป็นอย่างมากแต่สีหน้ากับท่าทางนั้นก็กลับมาเป็นปกติแล้ว หมอธรรมเอาน้ำในขันมาให้พี่สาวดื่ม พี่สาวก็ได้ดื่มลงไป แล้วก็เหมือนกับว่าผีตนนั้นได้ออกไปจากร่างแล้วซึ่งในตอนนั้นผมรู้สึกบอกไม่ถูกเป็นอย่างมากเพราะเคยได้ยินแต่คนพูดกันว่า ผีมาเอาผีเข้าสิงแต่ไม่เคยเห็นเองกับตาแบบนี้เลย เหตุการณ์นี้ก็ได้เกิดขึ้นมานานแล้วแต่ผมก็ยังจดจำได้ดีเพราะเป็นประสบการณ์ที่ฝังความรู้สึกของผมเป็นอย่างมาก สำหรับเพื่อนๆที่ได้รับฟัง มีใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้เหมือนผมบ้างครับลองคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังกันหน่อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ